วันนี้เป็นวันของอนาคตที่พวกเราทุกคนจะต้องมาทบทวนกันเพราะวันนี้มุสลิมไม่ควรที่จะวนอยู่กับอดีตที่จะเศร้าอยู่กับเรื่องเดิมเรื่องเลวๆร้ายๆที่ทำให้พวกเรานั้นได้หยุดการก้าวหน้าฉะนั้นชีวิตของมุสลิมนั้นก็มีแต่เรื่องอดีตที่มันผ่านพ้นไปแล้วและเรื่องของปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นและเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แต่มีเรื่องของอนาคตนี่แหละที่เราจะต้องเตรียมตัวให้มันดีกว่าอดีตและปัจจุบันมุสลิมเราหรือคนทั่วไปมักจะมองถึงเรื่องชีวิตของตัวเองมาเป็นอันดับแรกแต่มีกี่คนในสังคมนะครับที่จะมองถึงเรื่องดีๆที่ควรเกิดขึ้นกับคนอื่นและอยากจะให้คนอื่นนั้นก้าวหน้าในชีวิตก่อนที่จะมองถึงตัวเองนิสัยแบบนี้มันหายไปจากสังคมของเราแต่หารู้ไหมพลังที่สำคัญที่สุดที่ศาสนาได้สอนไว้กับพวกเรานั้นว่าเราควรที่จะมองถึงผู้อื่นก่อนที่จะมองถึงตัวเราและนี่คือมารยาทและอุปนิสัยของบรรดาซอฮาบะห์ในยุคแรกที่อัลลอฮ์ได้บอกว่าเขามีคุณลักษณะสองอย่างที่ดีเด่นวะยุซิรูนะอะลาอันฟุซิฮิมวะลา กานะบิฮิมคศาศะวะมันยูกะชุฮะนัฟซิฮิฟะอูลาอิกะฮุมุลมุฟลิฮูนคือเขาให้สิทธิต่อคนอื่นก่อนสิทธิของตัวเองอันที่จริงแล้วนิสัยแบบนี้เป็นนิสัยที่ทุกคนสามารถทำได้มันไม่ใช่เรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปล่อยทิ้งโดยไม่มีค่าตอบแทนอันแรกเลยที่เราจะได้นบีสอนไว้ในหะดีษบทหนึ่งผู้ใดขอดุอาให้คนอื่นอัลลอฮ์จะบัญชาให้มาลาอิกะฮ์ท่านหนึ่งมายืนใกล้คนที่ขอดุอาให้คนอื่นนั้นและกล่าวต่อดุอาทุกเรื่องที่ขอให้คนอื่นนั้นวะละกะบิมิสลขอให้ท่านได้รับเช่นที่ท่านขอให้คนอื่นด้วยเมื่อขอดุอาให้มนุษย์แล้วเป็นดุอาที่มุสตะญาบอย่างแน่นอนลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบะลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิฮิศรัทธาของพวกท่านจะไม่สมบูรณ์จนกว่าพวกท่านทั้งหลายชอบให้คนอื่นได้ในส่วนที่พวกเจ้าอยากได้พลังนี้ที่ทำให้ซอฮาบะห์นั้นสามารถก้าวหน้าและอยู่ในสังคมแบบมีความรับผิดชอบต่อคนอื่นพวกเราทุกคนต้องรวมตัวกันต้องให้ความร่วมมือกันเพื่อให้คนทุกคนในสังคมเมื่อตัดสินใจแล้วที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตเขาจะไม่ยากลำบากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าในอัลกุรอานว่า ยะดุลลอฮิฟาวกะอัยดีฮิมอัลลอฮ์จะไม่มองถึงมือเดียวที่กำลังทำงานไม่มองถึงคนที่กำลังเดินทางอยู่คนเดียวไปสู่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่โดดเดี่ยวก็อยู่กับชัยฏอนเมื่อตัวเลขขยายมากขึ้นจะกลายเป็นญะมาอะห์อัลลอฮ์จะให้ความช่วยเหลือคนมัวแต่ตำหนิคนอื่นไม่พยายามสร้างพลังช่วยเหลือคนอื่นคนเหล่านั้นอัลลอฮ์ไม่มองไม่สนับสนุนไม่ให้ความช่วยเหลือเพราะคนนั้นไม่ได้เป็นพลังสำคัญสำหรับผู้ศรัทธาเลยและท่านนบีได้บอกว่ายะดุลลอฮิอะลัลญะมาอะห์ต้องมีญะมาอะห์นี่คือพลังมหาศาลที่ต้องเกิดขึ้นในสังคมพลังก้าวหน้าร่วมกัน